เจ้าไว้เถิด เพราะอีกไม่ช้าจะเกิดศึกใหญ่ ที่เจ้าต้องออกศึกร่วมกับพระองค์ อันเป็นมหาวีรกรรม ที่จะประกาศพระบารมีอันยิ่งใหญ่ไพศาล
หลังศึกทั้งภายนอกและภายใน สมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราชเสด็จสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อ พระเจ้านันทบุรีจึงให้พระมหาอุปราชมังกยอชวายกไปตีกรุงศรีอยุธยาอีกครั้ง หากแต่ในครั้งนี้พระมหาอุปราชามังกยอชวาเสียทีกองทัพแตกพ่ายจนพระองค์เกือบถูกจับได้ พระมหาอุปราชาเสด็จกลับถึงหงสาวดีทรงถูกพระราชบิดาภาคทัณฑ์ให้ทำการแก้ตัวใหม่ พระเจ้านันทบุรีจึงมีรับสั่งให้พระมหาอุปราชมังกยอชวาไปตีกรุงศรีอยุธยา ในวันอันชนะศึกมันได้คึกคะนองพุ่งเข้าไปในวงล้อมข้าศึกอันเป็นลานค้าประลอง ในระหว่างการรบเหล่าจาตุลังคบาลได้พยายามอย่างสุดชีวิต ที่จะวิ่งไล่ตามช้างตกที่หลงเข้าไปในแดนพม่าอย่างกล้าหาญ จตุลังคบาลสี่คนที่คุ้มกันพระองค์ในยามนี้ รู้ดีว่าความสมัครสมานในการสู้ศึกผนึกกำลังจะทำให้ยังรักษาชาติไว้ได้ เมื่อฝุ่นคละคลุ้งจางลง